ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กู้ภัยเผยความจริง น้องมาวินใส่เสื้อชูชีพไหม ก่อนตกเจ็ตสกี กู้ภัยเผยความจริง น้องมาวินได้ใส่ชูชีพไหม ก่อนพลัดตกเจ็ตสกี จากกรณีที่นางสาวเกษราหรือเก๋เฟื่องฟู แม่ของน้องมาวิน โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ใครสามารถติดต่อหมอบีได้บ้างคะ พอดีหมดหนทางแล้ว ต้องการให้หมอบีช่วยจริงๆ แล้วยังไร้วี่แววลูกชายอยู่เลย อยากให้หมอบีมาช่วยสื่อกับลูกชายทีค่ะ และในเวลาต่อมานางสาวเกษราหรือเก๋เฟื่องฟู แม่ของน้องมาวิน โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวอีกว่า คนอื่นจะมาว่าแม่งมงายก็ได้ แต่ที่แม่ตามหาหมอบี ไม่เอาคนนั้นคนนี้ หมอคนนั้น เหตุผลใครเหตุผลมันนะคะ อย่าเพิ่งดราม่ากันเลย ณ จุดนี้ไม่มีใครเข้าใจหรอก เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานหนักมาก ทุกๆทีมทำงานเช้าจรดเย็น ถ้าแม่แบ่งเบาแรงจากเขาได้ แม่ก็จะทำ ต่อมานายเฉลิมพล ใหญ่หงยนต์ นักประดาน้ำภาค 7 ซึ่งเป็นกู้ภัยกลุ่มแรกๆที่ทำการค้นหาน้องมาวิน โดยนายเฉลิมพลได้เล่าว่า จากประสบการณ์ที่ทำงานมานั้น เชื่อว่าตอนนี้น้องมาวินนั้นน่าจะลอยขึ้นมาแล้ว แต่น่าจะติดอยู่ที่พวกต้นไม้หรือหญ้าที่มีความรกทำให้ยังไม่พบ ซึ่งตอนนี้การค้นหามีการขยายรัศมีออกไป ทั้งการสำรวจโดรนบนอากาศ และก็ใต้น้ำ ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลสงสัยว่าน้องมาวินนั้นใส่เสื้อชูชีพหรือไม่นั้น พี่เฉลิมพลยืนยันว่าไม่ได้ใส่ทั้งน้องมาวิน แล้วก็คนขับ ขอบคุณภาพจากนายเฉลิมพลหงยนต์ ประธานชมรมหน่วยกู้ภัยทางน้ำภาค 7 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ